สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่อง Benz Easy นะครับ วันนี้จะมารีวิว pcx ปี 2017 นะครับ รถของน้องกรณ์นะครับ ก็รายละเอียดก็จะมี อันนี้เป็นมือเบรกของยี่ห้ออะไรครับ
Racing Power ครับ
คู่ละประมาณเท่าไหร่ราคา
ตอนนั้นประมาณ 450 ครับ
150 มีน็อตทองนะครับ ตามจุดแล้วก็สติ๊กเกอร์ต่างๆ อันนี้ชิว
ชิวซื้อตอนนั้นซื้อมา 500 ครับ500 กว่าบาท ซื้อต่อเพื่อนมาครับ
ครับผม ชุดล่างชุดหน้านะครับ ก็จาน
อันนี้เป็นจานแบมโบ้ครับ
อันนี้ ก็เดิมใช่ไหมครับ
ปั๊มเดิมครับ
เดิม แล้วล้อครับยก
ล้อเป็นล้อขอบ 17 โยโกครับ
โกราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
950 ครับ
โอเค ไล่ข้างหลังครับ เบาะ
เบาะเป็นอันนี้ไปทำเองครับ เอาหุ้มด้วยผ้าเอกนาทอง
หุ้ม ครับผมก็จะมีน็อตทอง อันนี้โช้ค
YS ครับ
อันนี้จะเป็นตัวเหมือนหรือตัวแท้
ตัวแท้ครับอันนี้
ตัวแท้เลยนะ
ซื้อมานานแล้วมันสติ๊กเกอร์มันแกะหมดแล้ว
นานแล้ว ครับผม อันนี้ล้อหน้าหลังเหมือนกันเนาะ
ครับ
โอเค ท่อครับ
นี่เป็นท่อของ KMC ครับกูหาชัย หาหมก
หมกนะ
ครับ
อันนี้รถซื้อมานานหรือยัง
4-5 ปีครับ
ครับผมแล้วสเปคเครื่องอันนี้เป็นเครื่องยังไงครับ
อันนี้เครื่องเดิมไล่ข้างครับ
เดิมไร้ข้างนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ขอฟังเสียงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Benz Easy นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องกรณ์มากนะครับ ที่เสียสละเวลา มานะครับ ใครชอบก็ เดี๋ยวจะขึ้น